สวัสดีค่ะ พริ้งชุติญา จรกุลมิสแกรนด์อุบลราชธานีค่ะ
เราประกวดมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ เวทีแรกเลยค่ะ ไม่เคยผ่านนางงาม ไม่เคยผ่านอะไรเลยค่ะ
ได้เลยรู้สึกยังไงบ้างตอนประกวดนะ
ก็ครั้งแรกที่ได้นะ โดนสาปเยอะมาก บอกว่าหน้าไม่สวยอย่างนั้นอย่างนี้แต่งหน้าแล้วแก่
อือฮึ
แต่ว่าเราไม่ท้อค่ะ ไปต่อค่ะ เราต้องไปค่ะ
อือฮึ
ต้องไปให้ถึงที่สุดไปให้ถึง Rising Star ค่ะ
และหลายๆคนที่แบบพอเราได้แล้วเพราะหน้าเราเหมือนดาราในวงการหลายคนมากอะ
ใช่ค่ะ
มีมีมีคนทักว่าอะไร
คนแรกเลยนะคะ พี่แต้วค่ะ ในหนึ่งวันที่หนูไลฟ์เนี่ย คนดูห้าหกร้อยคนเนี่ย คอมเมนต์สองร้อยค่ะ บอกว่าแต้วมาเอง แล้วคือพี่ในกองก็จะเรียกหนูว่าแต้วค่ะทุกคนเลย
อือฮึ และ
ก็น่ารักน่าเอ็นดูดีค่ะ
และล่าสุดมีเป็นใครครับ
ล่าสุดเหรอโอ้โหมีมีเยอะมากนะคะ เป็นพี่มีนล่าสุดนะ
น้ำตา
เวลายิ้มเหมือนพี่โกโก้ด้วยค่ะ
อืม
ในความแบบอองๆนี้ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ด้วยความสามารถ
ใช่ค่ะ เป็นยูทูบเบอร์เพราะว่าเรียน Digital Media Production ค่ะ แล้วก็ชอบตัดต่อเองชอบทำ production เองอย่างเวลาที่ต้องถ่ายงานเนี่ย อย่างเช่นร่วมงานกับ พี ดี ของจังหวัดเนี่ยค่ะก็จะลงมือไป
อือฮึ
production เองเลยค่ะ เช่นการตัดต่อ การถ่ายงาน การวิดีโออะไรอย่างเงี้ย พิงก็จะช่วยพี่เขาทำหมดเลยค่ะ เพราะว่าชอบทำมากเลย แล้วก็ทำยูทูบเบอร์เองด้วยค่ะ
เราเรียนมาฝ่ายนี้ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย เอ แบค ค่ะ หรือว่ามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ สาขา Digital Media Production ค่ะ
อืมก็เลยแบบชอบในวงการเบื้องหลังเบื้องหน้าเลย
ใช่ชอบ แล้วเมื่อเราที่เมื่อเราได้เข้าไปอยู่ในวงการนางงามเนี่ย เออเราจะเห็นว่าหลาย
อือฮึ
ๆ คนเนี่ยก็จะใช้ตากล้องหรือว่าใช้อะไรในการอัดคลิปวิดีโอ แต่เราอยากทำให้มันเต็มที่มากกว่านี้
อือฮึ
อยากทำด้วยใจก็เลยเนี่ยลงไปทำงานกับตากล้องเองเลย ไปดู location เอง วาง blocking เองทำทุกอย่างเองหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันสนุกดีนะ แล้วมันก็ดูเป็นเราดีอะในความที่เราเป็นนางงามครั้งแรกใช่ไหมแล้วเราได้ทำอะไรแบบนี้มันก็รู้สึกมีความสุขไปด้วยแล้วงานเรามันก็เต็มที่คนที่ได้ดูคลิปเราเนี่ยก็จะเอ้ยคนนี้ทำดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกดีนะชอบค่ะ
เหมือนว่าเราเรามานางงามเราก็จะรู้ว่า blocking มุมกล้องอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ก็จะรู้ทุกอย่างเลยแบบเขาให้แผนกล้องทำนี้นะอะไร tilt down tilt up ได้หมดเลยค่ะสนุกชอบค่ะ
อืม แปลว่ามันง่ายกับการกับชีวิตที่มาเป็นนางงามด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันก็จะ happy กันไปค่ะ adapt กันไปเรื่อยๆมียากมีง่ายบ้างค่ะ แต่ก็ไม่ได้ อะเป็นไรค่ะ
อือฮึ แล้วสำหรับวันนี้ล่ะชุดว่ายน้ำเราเป็นยังไงบ้างที่
สำหรับวันนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ แอบลุ้นอยู่นะว่าแบบ
อะฮะ
เอ๊ะจะโชว์จะเปิดตรงไหนหรือเปล่าแต่ทุกอย่างโอเคหมดแล้ว complete ค่ะ
สับเก่งไหมอะ
ยังไม่ค่อยเก่งค่ะ แต่ว่าก็ได้อยู่
เสียงเสียงเชียร์เป็นยังไงบ้างวันนี้
เสียงเชียร์ดีค่ะดีมากๆเลยขอบคุณพี่ๆทางบ้านทุกคนมากเลยนะคะ คือให้กำลังใจพริ้งมากๆเลยทุกคนก็บอกว่าแบบเวทีแรกของเราเนาะเขาก็จะไม่เคยเห็นการผ่านอะไรมาเลยเขาก็บอกว่าพัฒนาหนูดีขึ้นมากเลยตั้งแต่วันแรกถ้าทุกคนเห็นนะย้อนกลับไปดูคลิปที่อุบลได้เลยค่ะ
อา
คือแย่มากแต่ตอนนี้หนูมาเต็มที่มากเลยค่ะ ทุกคน
แล้ว มาถึงเชียงรายมีครอบครัวหรือใครมาเชียร์เราบ้าง
ก็มีพ่อแม่พี่น้องมาหมดเลยค่ะ เขาก็จะช่วย support เรานี่แหละเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเราด้วย
อ๋อ
ก็เขาก็อยากที่จะดูแลกันไปค่ะ
อ๋ออ่ะ
ใช่
สุดท้ายฝากขอกำลังแรงใจจากชาวอุบลหรือพี่น้อง
ได้ค่ะ ก็ทั่วประเทศเลยละกันนะคะ
เออ
ฝากเป็นกำลังใจให้พริ้งด้วยนะคะ แล้วก็พริ้งจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ อยากได้มง Rising Star ค่ะ Thank you for everyone. I want you to support me for everything else. Thank you.
ภาษาอีสานได้ไหม
เออไม่ได้
อ๋อ
ได้นิดหน่อยค่ะพอดีเวลาไลฟ์ก็จะบอกเขาว่าใครอยากให้พริ้งพูดภาษาอีสานเนี่ยพิมพ์มาได้นะเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง
เออโอเค อ่า อ่า
ฝากเชียร์หน่อยเด้อ ขอบคุณค่ะ
โอเค